แบตเตอรี่แห้งชาร์จไฟได้หรือไม่สาเหตุทำแบต แห้งเสื่อมไวคืออะไร สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleByตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพามาทำความรู้จักนะคะ จะนำสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปัน ให้นะคะ กับหลายๆท่านที่นะคะแวะเวียนเข้ามาชมนะคะ แวะเวียนเข้ามา ฟังบ้างนะคะ เล็กน้อยในเรื่องของ เอาจริงเลยนะคะ ตามหลักเลยนะคะ ผู้หญิงขับรถค่ะ ผู้หญิงขับรถเขาก็จะไม่ค่อย ตรวจเช็คในเรื่องของสภาพแบตเตอรี่เท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รู้นะ ทั้งแบตมอเตอร์ไซค์หรือแบตรถยนต์นะคะ แบตเตอรี่แบบแห้งค่ะ แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ชาร์จ แท้จริงแล้วไม่ใช่แบตเตอรี่ที่มีน้ำกลั่น แต่เป็นชื่อที่ชาวบ้านมักเรียก แบตเตอรี่แบบ MF ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำกลั่นเหมือนกับแบตเตอรี่น้ำปกติ ว่าแต่แบตเตอรี่ชนิดนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟได้หรือไม่ แล้วสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่ MF เสื่อมไวคืออะไรนะคะ มีบทความนี่แหละนะคะ จะพามา หาคำตอบกันนะคะ กับสาระดีๆนะคะ แบตแห้งหรือแบต MF นะ ชาร์จได้หรือไม่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะว่าแบตแห้งแท้จริงแล้วก็คือ แบตเตอรี่นะคะที่มีการเติมน้ำกรดนะ แล้วก็ผนึกซีลนะคะมาจากโรงงานโดยเจ้าของรถไม่จำเป็นต้อง เติมน้ำกลั่นบ่อยเหมือนกับ แบตเตอรี่น้ำนะคะ แต่ ถึงอย่างไร แบตเตอรี่แบบ MF ก็มีโอกาสที่น้ำกรดจะพร่อง จนทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรจะเป็นจึงควรที่จะเช็คแบตเตอรี่นะคะเมื่อผ่านการใช้งานประมาณ 1 ปีนะคะ ส่วนแบตเตอรี่แบบ MF นะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีช่องเติมน้ำแบตแห้งนี่แหละนะคะ นี่แบตแห้งนี่แหละ ดูเหมือนว่าเขาจะ ไม่มีช่องเติมน้ำกรดน้ำกลั่นอะไรเลยใดๆเลยนะคะ แต่เชื่อไหมว่านี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะคะ เหมือนกันเลยกับแบตรถยนต์นะคะ ตรงนี้นะที่เขาแปะไว้นะคะ มันสามารถแกะได้นะคะ แล้วก็สามารถเติมน้ำกรดแล้วก็น้ำกลั่นได้นะคะ เติมน้ำกลั่นได้นะคะ ก็ ส่วนคำถามที่ว่าแบต MF นะคะ หรือแบตแห้งที่หลายๆคนเรียกนะ สามารถชาร์จได้หรือไม่นะคะ คำตอบก็คือได้นะคะ เอาข้ามขั้นใช่ไหมเนี่ย แม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีช่องเติมน้ำนะคะ แต่แท้จริงแล้ว ช่องเติมน้ำกลั่นของแบตเตอรี่ประเภทนี้จะถูกแปะสติกเกอร์แปะทับนี่นะคะทึบแปะทับไว้นะคะ ทุกคนดูดีๆนะคะ จนดูเหมือนไม่มีช่องเติมน้ำเท่านั้นเองนะคะ วิธีเติมก็ง่ายมากเพียงแค่ลอกสติกเกอร์ด้านบนออกนะคะ ก็จะเจอช่องเติมน้ำกลั่นนะคะ เหมือนกับแบตน้ำปกติทุกประการเลยนะคะ คำถามที่ว่าแบตเตอรี่ MF นะคะหรือแบตแห้งที่หลายคนเรียกกันนะคะสามารถชาร์จไฟได้หรือไม่คำตอบก็คือได้นะคะ หากแบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมนะคะแต่รถไม่ค่อยมีการใช้งานมากนักนะคะ การชาร์จแบตเตอรี่จะช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะคะ แบตแห้งหรือแบต MF นะคะเสื่อมไวเกิดจากอะไร ก็สาเหตุหลักๆของแบตเตอรี่เนี่ยทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนเสื่อมไวมากนะคะมักเกิดจาก 3 ปัจจัยดังนี้นะคะ ก็คือใช้รถน้อยนะคะ การขับรถในระยะทางแบบสั้นๆนะคะ เป็นประจำขี่จากบ้านไปตลาดขี่จากแค่นั้นนะคะ มันก็จะส่งผลให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่นะคะสั้นลงได้ เนื่องจากแบตเตอรี่ไม่มีเวลาเพียงพอที่จะถูกชาร์จจนเต็มนะคะทำให้อายุการใช้งานก็อาจจะสั้นลงนะคะ เกิดคราบขี้เกลือที่ขั้วแบตนะคะคราบขี้เกลือที่เป็นขาวๆนะคะ ที่เกาะบนขั้วแบตเตอรี่นะคะเกิดจากปฏิกิริยาของน้ำกรดที่ระเหยไปโดยอากาศนะคะมักเกิดจากการเติมน้ำกลั่นเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ค่ะหากปล่อยไว้ไม่ดูแลก็จะทำให้การไหลผ่านของไฟฟ้าลดลงเกิดการกัดกร่อนของโลหะบนขั้วแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพไวขึ้นนะคะ ความร้อนค่ะ แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่ต้องเผชิญความร้อนอยู่ตลอดเวลาขณะใช้งานนะคะ ยิ่งเครื่องยนต์ที่มีความร้อนสูงมากเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะรถติดก๊าซ LPG หรือ CNG นะคะทำให้แบตเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าแบตเตอรี่รถยุโรปที่มักติดไว้บริเวณกระโปรงท้ายรถมักมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ามากสาเหตุเป็นเพราะความร้อนที่น้อยกว่านั่นเอง แบตเตอรี่เป็นชิ้นส่วนที่ราคาไม่สูงมากนัก แต่หากหมั่นดูแลนะคะอย่างเหมาะสมก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรถของคุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ทราบกันแล้วว่านะคะแบตเตอรี่แห้งเนี่ยนะคะที่หลายๆคนสงสัยค่ะทำไมเราถึงเอาเรื่องแบตเตอรี่มาเล่าสู่ฟังนะคะ ก็ด้วยความที่เราขับรถยนต์นะคะ แล้วก็ แบตเตอรี่นะมันสตาร์ทไม่ติดค่ะก็เลยมาค้นหาดูนะคะว่านี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเหมือนกันนะคะทุกคนมอเตอร์ไซค์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะคะก็สามารถชาร์จได้นะคะนี่ก็ถ้าเป็นมาจากโรงงานนะที่ยังไม่ได้ชาร์จนะถ้าลูกค้ามาซื้อเนี่ยนะคะก็จะใส่รถเลยนะคะหรือไม่ก็เนี่ยต้องการกระตุ้นนะกระตุ้นไฟก่อนนะคะขั้วบวกขั้วลบนะคะกระตุ้นไฟก่อนที่จะ เอาไปใส่นะเพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะเขาก็สามารถเติมได้ด้วยนะคะนี่เห็นช่องนี่ไหมนะนี่แหละนะคะที่เขาแปะไว้นี่แหละนะคะที่เขาแปะไว้นะเอาอะไรมาแงะออกนะคะแล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำกลั่นได้ด้วยนะคะยังไงก็ตามนะคะควรที่จะนะคะไม่กระทำเองโดยพลการนะคะควรที่จะ ถ้าไม่ชำนาญนะควรที่จะเข้าหานะคะนายช่างนะให้เขาได้ ตรวจสอบนะคะให้เขาได้ ดูว่านะคะแบตแห้งของคุณจริงหรือเปล่านะแบตน้ำจริงหรือเปล่าหมดไฟจริงหรือเปล่านะเขาจะมีเครื่องมือในการวัดนะคะในการตรวจเช็คนะคะว่า แบตของคุณเนี่ยนะคะมีสภาพ ครบนะคะเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะคะหลีกเลี่ยงการชาร์จแบบแบตเตอรี่แบบหมดเกลี้ยงนะคะถ้าถอดชาร์จเมื่อมีประจุไฟประมาณ 20-30% เนี่ยนะคะก็จะ ก็ถือว่าเสื่อมนะคะก็ถือว่าเสื่อมนะ จริงๆแล้วเนี่ยห้ามชาร์จแบตเตอรี่แห้งแบบสนิทนะหากจำเป็นต้องเติมน้ำกลั่นก่อนนะคะก็คือถ้าหมดแล้วก็คือแสดงว่าน้ำกลั่นหมดเราต้องเติมก่อนว่างั้นนะคะกับแบตเตอรี่เรื่องราวแล้วก็สาระดีๆนะคะเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะใครหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้จักนะในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็ควรที่จะ ชาร์จเนี่ยค่ะในที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะปฏิบัติตามขั้นตอนความปลอดภัยนะคะแบบเคร่งครัดก็หลีกเลี่ยงอันตรายด้วยนะคะยังไงก็เข้าศูนย์บริการหรือไม่ก็นะคะเข้าศูนย์ซ่อมนะคะเพื่อที่จะให้ช่างที่ชำนาญงานนะคะให้เขาได้ตรวจสอบนะคะความปลอดภัยว่าจริงหรือไม่นะคะชาร์จแบตไม่เข้านะแบตไม่เต็มนะคะแบตแห้งชาร์จได้ไหมสาเหตุทำให้แบตแห้งเพราะอะไรเนี่ยโน่นนั่นนี่ต่างๆนานานั่นแหละนะคะชาร์จไฟที่รถเลยหรือเปล่านะแบตแห้งชาร์จได้ไหมก็นะคะนี่คือข้อสงสัยของหลายๆท่านนะคะที่มีคำถามว่าแบตแห้งนะคะสามารถชาร์จได้หรือเปล่านะคะจริงๆแล้วก็คือชาร์จได้นะคะทุกคนนะคะคือถ้ามันสตาร์ทไม่ติดทั้งมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์นะคะก็สามารถที่จะถอดแล้วก็มาถ่ายมาชาร์จนะเพื่อที่จะเนี่ย ได้เหมือนกันนะก็ประหยัดเนี่ยในเรื่องของ งบประมาณได้ด้วยนะคะนี่คือสาระในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะที่หลายๆคนสงสัยเหมือนเราไหมเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าชาร์จได้หรือเปล่ามีน้ำกลั่นหรือเปล่านะที่ไหนได้มีค่ะมีน้ำกลั่นนะคะต้องแกะออกนะคะเพื่อจะเติมน้ำกลั่นแล้วก็ชาร์จไฟนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีนะคะ